ปรากฏแล้วว่าอันว่าพระเถระชื่อว่าติสสะผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าโกสัมพีโดยปกติดังนี้ อันว่าอุปถากนำมาแล้วซึ่งจีวรสามผืนด้วยนั่นเทียว ซึ่งเนยใสและน้ำอ้อยด้วยเพื่อพระเถระนั้นผู้มีพรรษาอันอยู่แล้วในเมืองชื่อว่าโกสัมพีวางไว้แล้วณที่ใกล้แห่งเท้า ครั้งนั้นอันว่าพระเถระกล่าวแล้วกับอุปถากนั้นว่าดูก่อนอุบาสก อันว่าวัตถุนี้อะไรดังนี้อันว่าอุปถากกล่าวแล้วว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ อันว่าท่านเป็นผู้อันกระผมให้อยู่แล้วตลอดพรรษาย่อมเป็นมิใช่หรือ ก็อันว่าภิกษุทั้งหลายผู้มีพรรษาอันอยู่แล้วในวิหารของกระผมทั้งหลาย ย่อมได้ซึ่งลาภนี้ข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าท่านจงรับเถิดดังนี้ อันว่าพระเถระกล่าวแล้วว่าดูก่อนอุบาสก อันว่าเรื่องนั้นจงยกไว้เถิดอันว่าความต้องการด้วยวัตถุนี้มีอยู่แก่เราหาไม่ได้ดังนี้ อันว่าอุปถากถามแล้วว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าความต้องการด้วยวัตถุนี้มีอยู่แก่ท่านหาไม่ได้เพราะเหตุไรดังนี้ อันว่าพระเถระกล่าวแล้วว่าดูก่อนท่านผู้มีอายุ แม้อันว่าสามเณรผู้กระทำซึ่งวัตถุให้เป็นของสมควรในสำนักของเราย่อมไม่มีดังนี้ อันว่าอุปถากกล่าวแล้วว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญถ้าว่าอันว่าสามเณรผู้กระทำซึ่งวัตถุให้เป็นของสมควรย่อมไม่มีไซ อันว่าบุตรของกระผมเป็นสามเณรในสำนักของพระผู้เป็นเจ้าจักเป็นดังนี้ อันว่าพระเถระยังคำให้อยู่ทับแล้ว อันว่าบาสกนำไปแล้วซึ่งบุตรของตนผู้มีการฝนเจ็ดสู่สำนักของพระเถระได้ถวายแล้วด้วยคำว่า อันว่าท่านขอจงยังเด็กนี้ให้บวชเถิดดังนี้ ครั้งนั้นอันว่าพระเถระยังผมทั้งหลายของเด็กนั้นให้เปียกแล้ว ให้แล้วซึ่งตจะปัญจกะกรรมฐานยังเด็กนั้นให้บวชแล้ว อันว่าเด็กนั้นบรรลุแล้วซึ่งพระอรหันต์กับด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย ในการเป็นที่สุดลงแห่งกิจอันบุคคลพึงกระทำด้วยมีดโกนนั่นเทียว อันว่าพระเถระครั้นยังเด็กนั้นให้บวชแล้วอยู่แล้วในที่นั้นสิ้นกึ่งแห่งเดือนคิดแล้วว่า อันว่าเราจะเฝ้าซึ่งพระศาสดาดังนี้ยังสามเณรให้ถือเอาแล้วซึ่งสิ่งของไปอยู่ได้เข้าไปแล้วสู่วิหารแห่งหนึ่งในระหว่างแห่งหนทาง อันว่าสามเณรถือเอาแล้วซึ่งเสนาสนะเพื่อพระอุปัชฌาย์จัดแจงแล้ว เมื่อสามเณรนั้นจัดแจงอยู่ซึ่งเสนาสนะนั้นนั่นเทียวอันว่าสมัยมีการไปปราดแล้วเกิดแล้วด้วยเหตุนั้น อันว่าสามเณรนั้นไม่ได้อาจแล้วเพื่ออันจัดแจงซึ่งเสนาสนะเพื่อตน ครั้งนั้นอันว่าพระเถระถามแล้วซึ่งสามเณรนั้นผู้มาแล้วในเวลาเป็นที่บำรุงนั่งแล้วว่า ดูก่อนสามเณรอันว่าที่เป็นที่อยู่ของตนอันเธอจัดแจงแล้วหรือดังนี้ อันว่าสามเณรกล่าวแล้วว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่ากระผมไม่ได้แล้วซึ่งโอกาสเพื่ออันจัดแจงดังนี้ อันว่าพระเถระกล่าวแล้วว่าถ้าอย่างนั้นอันว่าเธอจงอยู่ในที่เป็นที่อยู่ของเรานั่นเทียว อันว่าอันเราทั้งหลาย อยู่ในที่แห่งภิกษุผู้จรมาเป็นความลำบากย่อมเป็น ดังนี้พาเอาแล้วซึ่งสามเณรนั่นเทียวได้เข้าไปแล้วสู่เสนาสนะ ก็อันว่าพระเถระเป็นปุถุชนเป็นผู้สักว่านอนแล้วนั่นเทียว